สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore .net เหมือนเดิมนะครับวันนี้วันที่ เก้า เดือน สี่ นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็วิเคราะห์บอลคู่อาร์เซนอลนะครับพบกับสลาเวียปาร์คนะครับก็จบไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ตามที่ผมคาดเดาไว้เลยนะครับไม่เกิน สอง ลูกนะครับแล้วก็รองสลาเวียปาร์คก็รับทรัพย์กันไปนะครับแล้วก็ต่ำก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะใครตามสูตรไปเมื่อวานก็รับทรัพย์เลยนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่นะครับคู่ฟูแล่มนะครับพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับสำหรับคู่นี้เตะเวลาตีสองนะครับเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของฟูแล่มกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับในห้านัดหลังสุด ฟูแล่มนะครับทำได้หนึ่ง สอง สาม ทำได้สามประตูนะครับในห้านัดหลังสุด แล้วก็วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับทำได้สอง สาม สี่ทำได้สี่นะครับนะก็ค่อนข้างที่จะน้อยทั้งคู่เลยนะครับ อันดับกับคะแนนนะครับฟูแล่มอันดับสิบแปดนะครับคะแนนยี่สิบหก ฟูแล่มอันดับสิบแปดคะแนนยี่สิบหกนะครับ ส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันอันดับสิบสี่คะแนนสามสิบห้านะครับวูฟอันดับสิบสี่คะแนนสามสิบห้านะครับ โอเคเรียบร้อยครับราคาต่อรองเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับวันนี้นะครับก็เปิดออกมาที่ไม่มีใครต่อนะครับผมนะราคาเสมอนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับสองลูกนะครับอ่าโอเคครับเสมอนะครับแล้วก็สูงต่ำสองลูกครับเรียบร้อยกดวิเคราะห์ ผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคู่นี้นะครับสูตรบอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงแค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรแนะนำให้เลขที่ต่ำนะครับผมนะส่วนโอกาสชนะนะครับจะเป็นทางของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับทีมเยือนนะครับมีอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฟูแล่มเจ้าบ้านมีอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับอ่ามาดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับในแมตช์ล่าสุดนะครับวูฟก็ชนะฟูแล่มไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ค่อนข้างที่จะออกต่ำนะครับอย่างมากก็แค่สองลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมที่เคยเจอกันมานะครับจากสถิติที่เคยเจอกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมองว่าให้เล่นไปที่ ต่ำนะครับผมนะต่ำเต็มเวลานะครับสองลูกผมว่าน่าจะไม่เกินสองลูกนะครับนะส่วนโอกาสชนะนะครับ สูตรให้ทีมเยือนเราก็ต้องไปเล่นทีมเยือนนะครับผมนะเราก็ต้องเชื่อสูตรนะช่วงนี้สูตรแม่ง top form จัดเลยนะครับผมนะเดือนนี้ผิดพลาดไปแค่หนึ่งวันเองมั้งครับเท่าที่จำได้นะครับผมนะก็เล่นไปที่ทีมเยือนนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ต่ำเต็มเวลานะครับใครที่ชอบก็สามารถตามได้เลยนะครับนะใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่สนใจโปรแกรมนี้ก็กดที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะหรือว่าจะคอมเมนต์ขอรับโปรแกรมก็ได้นะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะครับฟรีนะครับผมนะฟรีนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ